Prado นะครับ อาการในตำนานครับ audio off ครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นครับ อาร์ เอส อี กับ Rear Seat Entertainment ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น นะครับ อี เอ็ม บี อี เอ็ม บี ก็คือตัว Head Unit ตัวนี้นะครับ ขึ้นโอเค อันนี้เป็นอะไรครับ อะไรบอร์ดนะครับ อันนี้เรามายืมยืมอู อูประจำกันที่ส่งงานให้นะครับดิวงานกันอยู่มาลองครับ อันนี้เป็นบอร์ด ตัวนี้เป็นบอร์ดที่เสียครับ เดี๋ยวเราจะเสียบเสียบบอร์ดนี้นะครับ ไอเสียบ ลองบอร์ดลองบอร์ดตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นขึ้น อีกอย่าง
ปรึกษาหารืออันนี้มันคือการดึงเกมของซีกรัฐบาล
ไม่ไม่ขอขอพักรอสักนิดครับอ่า
นี่ครับ เห็นไหมครับ
องค์ไม่ครบไม่ถึงสองร้อยก็ปิดประชุมครับท่านนายกก็บอกแล้วว่าถ้าสภาล่มก็เดี๋ยวจะยุบสภาหรือเปล่า
พอเราเปลี่ยน พอเราเปลี่ยน เปลี่ยนบอร์ดใหม่มันก็จะขึ้นมาเนี่ยครับ
ครับผมผมขออย่างนี้แล้วกันนะครับ เพื่อ ให้เวลาผมผมรออยู่ข้างบนดีกว่านะครับรอข้างบนเนี้ย
ไอ้บอร์ดที่เสียอยู่ครับ อันนี้
ถ้าเดี๋ยว
นะครับ
ผมพักไปเดี๋ยวสมาชิกก็จะหายไปอีกผมจะรอตรงนี้ตรงนี้มันก็ดีพอสมควรครับ
เดี๋ยวนี้เรายืม ยืมบอร์ดลองนะครับ test เนี่ย เราจะขึ้นปกติครับ
ครับผมเชิญครับ
ลูกค้าท่านใดที่ใช้ Prado นะครับ Alphard Vellfire ตัว เอ เอช สองศูนย์ นะครับ ที่เป็นสเปคญี่ปุ่นครับ ที่มีจอมาเหมือนกันครับ อาการ audio off ก็ขึ้นเหมือนกันครับ ไอตัวนี้พังครับ ไอตัวบอร์ดจอเพดานครับอะไรชิ้นนี้ครับ
ให้ประธานได้ตัด
เราต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดนะครับ ถ้าเบิกใหม่ก็ประมาณสี่หมื่นกับห้าหมื่นครับ เบิกทั้งไอตัว ตัวนี้นะครับ เบิกมาทั้งชิ้นเลย
ขึ้นมาอีกคนครับ
เบิกตัวชิ้นนี้ แต่เราซ่อมก็จะมีราคาพิเศษอยู่ครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มเยอะอยู่ครับ มีอะไรเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงปรึกษาได้เลยนะครับ Soundmaker ครับเฉพาะทางครับ แล้วก็ ตรงจุดแน่นอนครับ ไม่มีการมั่วแล้วก็แบบ เคยเจอเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งอยู่ส่งน่าจะเป็นร้านอื่นนะครับ แล้วก็
ไม่ไม่ถูก
การ รื้อ ที่ถูกต้อง
ไม่ถ่วงเวลาครับ
การตรวจเช็คพวกนี้ครับ มันมันมันก็จะมีอยู่ครับ
มีโอกาสอภิปรายไม่วางใจ
เวลาออกพวกนี้
ก็จะเป็นประโยชน์ครับ
ทำให้ระบบให้มัน ให้มันอย่างนี้ อ๋อคนไกลทาง คนไกลคนไกลเสียด้วยนะพี่เนี่ย งัดนี่ขึ้นเลย โอ้ ซ่อมผิดวิธีแล้ว